เสิร์ฟหลังเท้าไปครับยังเปิดได้ครับ เสิร์ฟฝ่าเท้ามาครับอ้าวเต้มีวิ่งเลาะข้างสนามแล้วครับเปิดหลังเท้าได้ โอ้โห เปิดเข่าได้แล้วครับ เล่นเอง เอาเจ็บหรือเปล่าครับ เจ็บแน่นอนครับ ลงมาโดน ลงมาเหยียบแท่นปูนพอดีครับ ฮะ โอ้โหไม่น่าจะไหวครับเสียการเสียงานแน่ครับ เฮ้ย เอิญ
ก็คนนี้ยกดีคนนี้ยกดีป่ะเนี่ย คนนี้ยกดี
มันเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้นะพี่แล้วนี่เจ็บ
ได้เขาต้องเตะหนึ่งหนึ่ง
เอาไม่เป็นไร
เอาอ่าโอเคเต้จุฬายอมครับเอา หืมเสียปั่นมาแล้วครับ อ้าวเริ่ม เริ่มแล้วครับ ออกลูกไม้ตายแล้วครับ เสิร์ฟปั่นมาอีกแล้ว เปิดเข่าไม่อยู่ครับ แหมมีปั่นคอยปั่นแห้งพอมาเนี่ย
แม่หมุนไปไกลแล้ววะ
ศูนย์ศูนย์ครับ เต้เสิร์ฟ เปิดเข่าได้ครับ ดูจังหวะเสิร์ฟ เต้เปิดซ้ายได้ ติดเกี่ยวครับ เต้รับลูกแรกได้สวยมงดีครับ เต้เสิร์ฟ เสิร์ฟหลังเท้าไปครับยังเปิดได้ครับ เสิร์ฟฝ่าเท้ามาครับอ้าวเต้มีวิ่งเลาะข้างสนามแล้วครับ เปิดหลังเท้าได้ โอ้โหจังหวะโมงหยอดครับสนามหลังบิ๊กซีลาดพร้าวครับ โอ้โหเสิร์ฟหลังเท้าดีมากครับ เต้เปิดซ้ายได้ อะไรครับเจ้าเต้จะเต็มรอบหรือจะ sunback ครับอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ ก็อยู่เรื่อยๆแหล้วครับแต่เห็นว่าไฟปิดตอนสองทุ่มนะครับ โอ้โหจังหวะเสิร์ฟดีมากครับสนามอยู่ที่บิ๊กซีลาดพร้าวนะครับ สี่ศูนย์ เตะเสิร์ฟ ได้แต้มมาเหมือนกันครับแข่งขันกันที่สิบห้าแต้มไม่มีเดียวนะครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อสี่ เตะจุฬาเสิร์ฟ เปิดหัวไม่ดีครับ ได้มาสองแต้มติดครับ สองต่อสี่เตะจุฬาเสิร์ฟเสิร์ฟยอดไม่ข้ามครับ สี่ต่อสอง เตะเปิดลูกแรกมีเซ โอ้ ดูรูปทรง เกมนี้น่าจะจบเร็วครับกินกันที่ลูกเสิร์ฟครับ แต้มอยู่ที่ห้าต่อสอง พม่าเสิร์ฟ กินกันลูกเสิร์ฟอย่างเดียวครับ แต่สามต่อห้าครับ เตเสิร์ฟ เอ้า โอ้บัตรที่แตกหามเลย ลูกลอยไปเบาๆครับแตกครับสี่ต่อห้า เตจุฬาเสิร์ฟ ชงสวยงามครับ แตะหยอดเตเกี่ยวหลังเท้าซ้าย ยังอยู่ไหมยังอยู่ครับ
ลูกแกมิตรหยอดพี่เตะ
เอาหลังเท้าขวายังอยู่ สกอร์อยู่ที่ห้าเท่าครับ เตจุฬาเสิร์ฟห้าเท่า เปิดเข่าได้แล้วครับ ลูกออกครับ ห้าเท่าครับเตจุฬาเสิร์ฟ เปิดเข่าได้แล้วครับ เล่นเอง เอาเจ็บหรือเปล่าครับ เจ็บแน่นอนครับ ลงมาเหยียบแท่นปูนพอดีครับ ฮะ โอ้โหไม่น่าจะไหวครับเสียการเสียงานแน่ครับ อาการเจ็บแบบนี้ กลับไปบ้านเมียด่าด้วยครับดูรูปทรงแล้วครับ
ตามจริงมัน
ปกติเจ็บ
แพ้แล้วก็ต้อง
ปกติเจ็บเจ็บคือเสียตังค์นะเจ็บคือเสียตังค์เตะต่อไม่ได้เสียตังค์
แรกไง
ไม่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 ไอ้ ที่จริงอ่ะถ้าตอนนั้นเจ็บอ่ะคือสู้ไม่ได้ครั้นี้ก็ต้องกินตังค์แล้วเพราะต้องตัด
ไม่มันก็ต้องเหลือคนเดียวแล้วถ้าเจ็บอีกคนนึง
หนึ่งหนึ่ง ใช่เขาต้องเตะหนึ่งหนึ่ง
เอาไม่เป็นไร
เอาอ่าโอเคเต้จุฬายอมครับเอา เอาหกต่อห้าเอายอมก็ยอมเอา หกต่อห้าเต้เสิร์ฟ เจ็ดต่อห้าเต้จุฬาเสิร์ฟ เปิดเข่าแต่ครับ แปดต่อห้า เต้เสิร์ฟ เปิดเข่าสวยครับ ลูกออกครับ แปดต่อห้า เปิดหัวลูกแรกไม่ดีครับ ห้าต่อแปดครับ เสิร์ฟไปมาง่ายๆครับเต้รับสวย ชงค่อนข้างห่างครับ โอ้โห อย่างนี้จะเหลือแล้วครับ เสิร์ฟเข่ามาครับ เตะหยอดดีครับ เตะเสิร์ฟ เปิดหัวได้ครับ เอา โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟพลิกเน็ตดีครับ เจ็ดต่อแปดครับ เตะต้องเตะซันแบ็กเกี่ยวไม่อยู่ครับ <laughs> เตะเสิร์ฟ ลุกออกครับ เตะเปิดซ้ายได้ เอาติดส้นครับ เปิดลูกแรกได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ เตะซันแบ็ก หูเกี่ยวไม่อยู่ครับ เตะเสิร์ฟโอ้โหลูกเสิร์ฟหวานเย็นครับ แปดเท่าครับ ตอนนี้ฝั่งเมียนมาขึ้นนำอยู่ที่เก้าต่อแปด โอ้เสิร์ฟหลังเท้าดีมากครับ ซาซาเต้กินน้ำกันเต้ เออมันต้องถอดเสื้อใส่สิสไตล์เราอะ แปดต่อสิบครับแข่งขันกันที่สิบห้าแต้ม เตจุลา ล้นมาครับเอาเก็บแต้มได้ไหมเปิดหัวลูกแรกสวย ลากห่าง สิบต่อแปดครับ เปิดได้สวยแล้วครับ ตอนนี้ขอเตะแค่ข้ามไปก่อนครับ
เดี๋ยวเช็ควงก่อน
แปดต่อสิบ ล้นมาอีกแล้วครับอ้าวโอกาสจะเป็นแต้ม เปิดเข่าไม่ดีครับ ชงห่างหยอดอีกแล้ว อึ แม่นี่เลียลูกห่างหยอด
ลูกแกมหยอดตรงนี้ว่ามัน
เสิร์ฟข้ามไปเปิดเข่าได้สวยแล้วครับ โอ้ลูกนี้ปาดไม่ข้ามครับ เตจุฬาเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้โดนแถบขาวไม่ข้ามครับ อืมเสิร์ฟปั่นมาแล้วครับ อ้าวเริ่ม
หายแล้ววันนี้
เริ่มแล้วครับ ออกลูกไม้ตายแล้วครับสิบเอ็ดเท่าดูจังหวะเสิร์ฟปั่น ปั่นมา เปิดหัวเอาอยู่ครับลูกสองยังอยู่
แม่หมุนติ้ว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 
สิบเอ็ดเท่า ลงครับกรรมการชี้ลงครับ
ออกก็ลง ออกออก
อ๋อ
ชี้ลงอยู่แต่มาปากออก
เอ้ยชี้นิ้วอย่างนี้ชี้นิ้วอย่างนี้แต่บอกออกหมายความว่ายังไง <laughs> สิบเอ็ดเท่าปั่นมาอีกแล้ว เปิดเข่าซ้ายได้ ต้องเตะแล้วครับ สกอร์อยู่ที่สิบเอ็ดเท่า เตะจุฬาเสิร์ฟ เสิร์ฟยอดครับเปิดหลังเท้าได้ไม่ดีแก้ไขมาครับ สองต่อหนึ่งเต้เสิร์ฟ เปิดหัวลูกแรกสวยครับ สิบเอ็ดต่อสิบสอง เสิร์ฟปั่นมาอีกแล้ว เปิดเข่าไม่อยู่ครับ
เอ๊ะสับเปิดเข้าไหม
สิบสองเท่า ปั่นมาอีกแล้ว ยังอยู่ เฮ้ย เล่นบล็อกพร้อมเดี๋ยว
พี่ไม่มีบล็อกนะพี่ ไม่มีบล็อกนะ พี่ไม่มี
เออ เออกรรมการด่าเลยกรรมการด่าเลย <laughs> แอดมินก็ยุให้เขาเถียงด่ากันอย่างเดียวครับ สิบสองเท่า เตจุฬาเสิร์ฟ ยังอยู่ครับ ลูกล้นครับ สิบสองเท่า ลูกเสิร์ฟเล็บครบ เตะเปิดได้แล้วครับ เตะเสิร์ฟ เปิดเขาไม่ดีครับ สิบสามต่อสิบสองครับ เตจุฬาเสิร์ฟ เสิร์ฟยอดหวานเย็นครับ ชงห่าง โอ้โหเตะแก้ไขดีครับ
หยอดอย่างเดียว
มันปลาเท่าหยอดไม่ได้แล้วลุงนี่
บ่มีน้ำหนักดอกลูกแกมัน
แหมมีปั่นคอยปั่นแห้งพร้อมมาเนี่ย <laughs> สิบสามเท่า
แม่หมุนไปไกลแล้ววะ
สิบสามเท่าเอา เออเสือปั่นคักปั่นแน่แถวนี้ ยังอยู่นะครับ เตะเสิร์ฟ หลังเท้า ลูกลงครับ อ่า สิบสี่สิบสาม เปิดเขาลูกแรกไม่ดี ชงล้นมาเอาจบเกมไหมจบไหม กัดแขวไส้เอ้ย
ยกว่าเขาทำดียกว่าเขาทำดีกันเกี่ยว
โอ้ หมดแรง
สรุปผลการแข่งขันครับ ชนะไปได้ด้วยสกอร์สิบห้าต่อสิบสามครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ